ที่คุณฟ้าใสปวีณสุดานะครับอยู่ในวงเกอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีนะชาวเน็ตก็อยากจะรู้นะเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีคนรู้ใจสักที
อืม การสัมภาษณ์ครั้งนี้พี่อุนดูหน้าไว้นะเขามีรอยยิ้มในการสัมภาษณ์แสดงว่ามีคนรู้ใจหรือเปล่าไม่รู้อ่ะถามเรื่องราวของหัวใจเชิญค่ะ
เชิญครับคุณฟ้าใสครับ
ก็มีคุยคุยบ้าง
เอาละเอาแหละ
แล้วก็มีคุยคุยบ้าง แต่ว่าเขายังไม่มาไทยสักที ก็เลยแบบโอเคก็คุยคุยไปก่อน
แสดงว่าเป็นหนุ่มต่างชาติแน่นอน
ก็หนุ่มต่างชาตินะตอนนี้คุย้คุยอยู่
เอ ย
มันยังไม่แน่นอนอ่ะพี
แย้มประเทศได้ไหมค่รับแย้มประเทศได้ไหม
ไม่อ่ะ เอาเป็นว่าฟ้าใสติดตามไอจีเขาอยู่ก็แล้วกัน <laughs> ใช่ค่ะเขาอยู่นอกวงการค่ะ ก็ตอนแรกเวลาที่เจอกันก็คือจริงๆเขามาไทย ใช่แล้วก็ได้เจอกันตอนนั้น คุยเหมือนเป็นเพื่อน แต่ว่าแบบเวลาที่เราคุยแล้วเราแบบเฮ้ยอยู่ด้วยแล้วสบายใจสักพักใหญ่แล้วเหมือนกันค่ะ คุยคุยห่างๆกันบ้างด้วยอาชีพ
ด้วยอาชีพการงานของเรา
ใช่เขาเรียกว่าระยะทาง ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนเลย
แหม่พี่วุ้นสวยขนาดนี้ไม่มีคนคุยไม่มีคนจีบมองตรงว่าคุยกับพี่ไม่รู้เรื่องหรอกพี่ดูหน้าพี่ก็รู้ไม่ไม่ต่ำกว่าหลายคนนะถ้ายังไม่มันเปิดกว้างได้ไงเรื่องราวหัวใจอ่ะศึกษาดูใจกันมาแต่ว่าเรื่องราวความรักพูดเมื่อไหร่ก็มีรอยยิ้ม
อ่านะครับขอให้เจอคนดีๆขอให้เจอรักที่ใช่นะครับ
ค่ะ